ปี 2026 ถือเป็นปีที่วงการยุทโธปกรณ์ทางทหารต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อรถถังยุคใหม่ที่ไม่เหมือนใครได้ถือกำเนิดขึ้นในชื่อว่า Voidwalker Juggernaut นี่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือหุ่นรบเคลื่อนที่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต พลังทำลายล้างสูงเกินบรรยายและการออกแบบที่แทบจะเรียกได้ว่าเหนือจินตนาการ ในวิดีโอนี้เราจะพาไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องจักรสงครามคันนี้แบบละเอียดที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรีวิวภาพรวมสมรรถนะสเปคฟีเจอร์เด่นและเหตุผลว่าทำไมมันถึงถูกพูดถึงในฐานะอาวุธแห่งศตวรรษใหม่ Voidwalker Juggernaut ถูกพัฒนาโดยกลุ่มนักวิศวกรรมทหารชั้นนำของโลก ด้วยเป้าหมายเดียวคือสร้างรถถังที่สามารถรบได้ในทุกสภาพแวดล้อมและเอาชนะศัตรูได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะรู้ตัว จุดเด่นแรกที่หลายคนพูดถึงคือรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดันเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ ตัวถังถูกออกแบบให้มีมุมเอียงพิเศษเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ ใช้โครงสร้างคอมโพสิตผสมเกราะนาโนที่สามารถดูดซับแรงระเบิดได้อย่างมหาศาล นอกจากจะกันกระสุนระดับสูงได้แล้ว ยังมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองในระดับพื้นฐานเมื่อเกิดความเสียหายอีกด้วย ขุมพลังของ Voidwalker Juggernaut ไม่ธรรมดามาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดพลังงานความร้อนกับแบตเตอรี่ควอนตัมทำให้สามารถเดินทางได้ไกลกว่า 1,200 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมพลังงาน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศครุขระอย่างภูเขา หิมะหรือโคลนได้โดยไม่ติดขัดด้วยระบบกันสะเทือนอัจฉริยะที่ปรับตัวตามสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ ในส่วนของอาวุธ Voidwalker Juggernaut มาพร้อมปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าขนาด 140 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนความเร็วสูงด้วยพลังเจาะเกราะระดับทำลายล้างรถถังศัตรูในนัดเดียว ติดตั้งระบบควบคุมด้วย AI ที่สามารถคำนวณระยะยิงอัตราลมและแรงโน้มถ่วงได้อย่างแม่นยำยิ่งไปกว่านั้นยังมีโดรนจู่โจมขนาดเล็กติดอยู่ที่ด้านหลัง พร้อมปล่อยออกมาทำภารกิจสอดแนมหรือโจมตีแบบเฉพาะจุดได้อีกด้วย ระบบควบคุมของรถถังคันนี้เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ เพราะมันถูกออกแบบให้รองรับการควบคุมทั้งแบบมีคนขับและไร้คนขับ หากต้องการสามารถสั่งให้ AI บังคับรถได้อย่างอิสระในระหว่างปฏิบัติการจริง เพิ่มความปลอดภัยให้กับทหารภาคพื้นดิน ตัวห้องโดยสารด้านในมีหน้าจอ HUD แบบ 360 องศาพร้อมเทคโนโลยีแสดงผล AR ที่ทำให้ผู้บังคับสามารถมองเห็นสนามรบในมุมมองที่เหนือระดับราวกับเล่นเกม FPS อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบป้องกันตนเองขั้นสูง Voidwalker Juggernaut ใช้ระบบ Active Protection System รุ่นล่าสุดที่สามารถยิงสัญญาณทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้าหาได้ทันที มีระบบปล่อยควันพรางตาและคลื่นรบกวนเรดาร์ศัตรู สามารถหลบหนีออกจากสถานการณ์อันตรายภายในไม่กี่วินาที เรียกได้ว่าเป็นแท่นเหล็กติดอาวุธที่รู้จักหลบหลีกอย่างชาญฉลาด ภายในยังคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้ปฏิบัติการ มีระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะระบบช่วยชีวิตในกรณีฉุกเฉินช่องเก็บอาหารและน้ำและที่สำคัญคือเก้าอี้ลดแรงกระแทกขั้นสูงที่ช่วยให้ทหารสามารถปฏิบัติงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่เหนื่อยล้าเกินไป ด้วยฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ทำให้ Voidwalker Juggernaut ไม่ได้เป็นแค่รถถังแต่มันคือฐานบัญชาการเคลื่อนที่อเนกประสงค์ที่สามารถใช้ในภารกิจทั้งการรุกและการตั้งรับ มีความสามารถพิเศษในการประสานกับหน่วยอื่น ๆ แบบเรียลไทม์ผ่านระบบเครือข่ายยุทธศาสตร์ทำให้กลายเป็นศูนย์กลางขององค์การรบที่เชื่อมโยงหน่วยทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน ในแง่การใช้งานจริงมันได้รับการทดสอบในสภาพแวดล้อมจริง ทั้งทะเลทรายป่าดิบหุบเขาและภูเขาหิมะผลคือสามารถทำภารกิจสำเร็จในเวลารวดเร็ว และยังคงสภาพสมบูรณ์ทำให้หลายประเทศเริ่มจับตามองและเร่งเจรจาเพื่อเข้าครอบครองหรือผลิตแบบจำลองในประเทศตนเอง ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ขององค์การรบทางบกอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้หากคุณเป็นสายเทคโนโลยีสายทหารหรือแค่คนที่ชื่นชอบนวัตกรรมเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Full Gass ของเราไว้ด้วยนะเพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกอาวุธยุทโธปกรณ์ รถยนต์และเทคโนโลยีจากอนาคตอย่างต่อเนื่อง อย่าพลาดทุกคลิปใหม่ที่เราตั้งใจสร้างให้คุณ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า